วิเคราะห์บอลจริงจัง by สมหวังครับวันนี้วันพุธที่ แปด ตุลาคมนะครับหลายๆคนก็ปล่อยเกียร์ว่างมา สองสาม วันนะครับช่วงฟุตบอลสโมสรแต่ว่าโอ้โหน่าเสียดายเหมือนกันเพราะว่าจริงๆมันก็ทำกำไรได้ดีนะฮะในวันที่บอลไม่ค่อยพลิกนะครับอ่ะมาว่ากันใหม่ในช่วงเบรกทีมชาติแบบนี้นะครับฟุตบอลทีมชาติกลับมาข้อมูลเตรียมมาให้เรียบร้อยครับและตัวเน้นไม่อยากให้พลาดครับเดี๋ยวจัดให้สำหรับใครที่ยังไม่มั่นใจว่าไปทางไหนดีเดี๋ยวจัดให้ในกลุ่มสองตัวที่มั่นใจที่สุดประจำวันนี้นะครับเอาละครับแล้วเดี๋ยวไปว่ากันต่อนะฮะส่วนเก้าคู่วันนี้มาลุยกันเลยครับตัวแรกซาอุกับอินโดครับเตะกันในเวลาเที่ยงคืนสิบห้านาทีฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียนะครับด่านเกือบจะสุดท้ายละ เอาแค่แชมป์กลุ่มเข้ารอบนะครับสำหรับรอบนี้ก็กลุ่มละสามทีมแล้วก็มีสามกลุ่มแล้วเตะกันที่ประเทศเป็นกลางนะฮะซาอุได้เป็นเจ้าภาพเองเลยฮะไม่รู้ว่ากลางตรงไหนเหมือนกันแล้วก็มีกาตาร์อีกทีมนี้ได้เป็นเจ้าภาพด้วยนะฮะเอาละครับคู่นี้เนี่ยก็เป็นคู่จัด กิจกรรมจากเสื้อฟุตบอลนะครับก็สามารถร่วมสนุกได้ทายว่าใครชนะส่งคำตอบให้กับทีมงานครับร่วมกิจกรรมก็จะได้รับเสื้อ ซาอุเหนือกว่าหนึ่งชั้นน่าเชียร์ซาอุครับเชียร์เจ้าภาพครับแล้วก็ลิเบียเจอกับแคปเวิร์ดคู่นี้น่าเชียร์แคปเวิร์ดนะครับก็อันนี้เป็นโซนแอฟริกาละ ก็มองว่าลิเบียเนี่ยคือจริงๆไม่ได้แย่แต่ว่าแคปเวิร์ดเนี่ยปีนี้พวกเขาดีจริงๆโดยเฉพาะในเหมือนเหมือนรายการอื่นไม่เอานะเหมือนจัดคนละชุดแต่พอเป็นรายการนี้จัดเต็มแล้วก็เล่นค่อนข้างแตกต่างกับรายการอื่นๆแคปเวิร์ดดูเหนือกว่าครับให้เชียร์แคปเวิร์ด rate ก็ถือว่าน่าลงทุนนะเพราะ rate แค่เสมอเท่านั้นเองในขณะที่มอริเชียสกับแคเมรูนครับแคเมรูนเหนือกว่าต้องชนะสามประตูคู่นี้เดี๋ยวจัดให้ในกลุ่มครับว่าจะทะลุหรือไม่นะฮะเป็นตัวเน้นนะ เอสวาตินีกับแองโกลาแองโกลานี่เหนือกว่า หนึ่งจุดสองห้า นะครับคือตัวผู้เล่นของแองโกลาเนี่ยคุณภาพดีกว่ามอริเชียสเยอะมันเทียบกันไม่ติดนะก็เลยมองว่าเกมนี้เนี่ยน่าจะชนะได้กับ rate ที่เปิดมา หนึ่งจุดสองห้า คือเปิดมาแบบ ต้องวัดแมตช์สองไม่ยอมให้ให้ยิงแมตช์เดียวแล้วได้เจ้านะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็แอบแพงอยู่เหมือนกันแต่ดูแล้วครับถึงครับพอดีคำให้เชียร์แองโกลานะและกาตาร์เจอกับโอมานครับเป็นอีกหนึ่งคู่ในโซนเอเชียกาตาร์เหนือกว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า เชียร์เจ้าภาพกาตาร์ครับแล้วก็แอฟริกากลางกับกาน่าครับกาน่าเหนือกว่า หนึ่งจุดสองห้า เจอกันทีไรก็ยิงกันอุตลุดนะครับบอลคู่นี้อย่างแอฟริกากลางเนี่ยนักเตะสู้กาน่าไม่ได้เลยแต่เจาะกาน่าได้โดยตลอดครับก็เลยมองว่าเกมนี้น่าจะยิงกันเยอะนะแต่ถ้าเชียร์เชียร์กาน่าครับเพราะยังไม่การันตีการเข้ารอบและเกมนี้ถ้าแลกกันไปแลกกันมาอาจจะขาดได้ กาน่าคุณภาพดีกว่านะครับชาร์ตกับมาลีเป็นอีกหนึ่งตัวเน้นนะครับมาลีเหนือกว่าสองชั้นครับคู่นี้ผมจัดให้ในกลุ่มนะกดรับในลิงก์ได้ครับแอดมิเนโรกับสปอร์ตเอซิเฟ่ในบอลบราซิลเซเรเอนะฮะบอลสโมสรแอดมิเนโรเหนือกว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า ให้เชียร์แอดมิเนโรเจ้าถิ่นนะครับมองว่าเรซิเฟ่ที่กระเตื้องขึ้นมาช่วงหลังเนี่ยกับเกมไปต้องต้องไปเยือนแอดมิเนโรที่คือคือจริงๆชื่อชั้นมันห่างกันเยอะนะและเป็นบอลแพ้ทางอยู่แล้วก็ยังน่าเชียร์แอดมิเนโรที่ยังหนีตกชั้นอยู่ด้วยนะ ส่วนมิราโซเจอกับฟูมิเนนเซ่นะครับมิราโซเหนือกว่า ศูนย์จุดสองห้า เชียร์ฟูมิเนนเซ่นะครับมิราโซผมว่าตอนนี้ รอเจ๊งไปเรื่อยๆแล้วนะฮะเครื่องเริ่มแผ่วสตาร์ทไม่ติดละ เห็นได้จากในช่วงสามนัดหลังสุดไม่ชนะใครและห้าเกมหลังชนะนัดเดียวชัดเจนนะครับขุมกำลังไม่ลึกพอนะครับฟูมิเนเซ่มาเข้าฝักช่วงนี้แล้วดูแล้วน่าจะแซงได้ครับอันดับติดกันแบบนี้ด้วยฟูมิเนเซ่นี่เป็นโอกาสดีเลยนะในการที่จะทะยานขึ้นไปด้านบนให้เชียร์ทีมเยือนนี่คือทั้งหมดครับเก้าคู่ประจำวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาพบกันใหม่ครับ